ถึงแล้ว
อธิบายนิดนึงเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้ว่ารูปลักษณ์หมอตำแยเขาเป็นยังไง
เป็นแบบไหนอ่ะ
หมอตำแยเขาบอกอายุประมาณ70 ปีขึ้นไปยิ่งแก่ยิ่งขลัง อีกมือหนึ่งถือไม้สักกะเท้า
อ๋อ ครับ
อีกมือหนึ่งถือห่อชันหมาก
อ่าฮะ
ถืออุปกรณ์ในการทำคลอดเดินหลังงุมๆเคี้ยวหมากปากคอสั่นๆรูปลักษณ์หมอตำแยเขาจะเป็นอย่างนี้
เนี่ยนั่งเรียงแถวกันเนี่ยใช่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่เลี้ยงแถวนี่ทรงหมอตำแยทั้งนั้นเลยเนี่ย
<laughs> เฮ้ยต้องไปหาที่ไหนไกลเลยก็ทศพลไล่ไปตั้งแต่ย่ายายเนี่ยไล่ยาวไปเนี่ยหมอตำแยทางนั้น
นี่ ทรงนี้เลย
ก็แสดงว่ามาถูกที่แล้วล่ะ
แต่แม่เขาไม่ได้เป็นหมอตำแย
ยายขมิ้น
หมอตำแยเขาล้มเลิกล้มลากันไปหมดแล้ว
ยายจ๋า
ว่ายังไง
มีเพื่อนพอเป็นหมอตำแยอยู่ไหมเล่า
ไม่มีแล้วมั้งยาย ไม่มีแล้วลมหายตายจากไปหมดแล้วแสงเทียน
โอ้โหต้องเสียตังค์วกรถไปเอาหมอโรงพยาบาลอีกรอบแล้วดูแล้วเนี่ย
มันไม่ได้ลักเรามาถึงบ้านหมอตำแยเห็นบ้านหมอตำแยลิบๆนู่นๆเห็นไหมนู่นๆแต่ไม่รู้จะอยู่บ้านหรือเปล่า
ลองเรียกดูสิ
รูปลักษณ์หมอตำแยก็อย่างที่บอก
อ่าฮะ
อายุประมาณ70 ปีขึ้นไปยิ่งแก่ยิ่งขลัง
เออ
อีกมือหนึ่งถือไม้สักกะเท้าอีกมือหนึ่งถือห่อเช่นหมาก
ฮะ อือฮึ
ถืออุปกรณ์ในการทำคลอดเดินหลังงุมๆเคี้ยวหมากปากคอสั่นๆหมอตำแย
นี่คือหมอตำแย สมมตินะ
เป็นยังไง
เกิดผมเป็นได้เนี่ยเกิดผมทำได้ทำหมอตำแยได้เนี่ย จะมีรางวี่รางวัลเหมือนไปตามมงตามหมอมันเมื่อกี้มีไหม
อ้าวคุณแสงเทียน
<laughs> มีไหม
ถ้าคุณแสงเทียนทำเป็นหมอตำแยได้แก่นะไม่ต้องกลัว
อะ ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวลุงสำรวยชินกลางเขาตบรางวัลให้
อ๋อสมมติว่าจะเกิดผมมาเป็นหมอตำแยทำคลอดหลานลุงสำรวยให้คลอดรอดปลอดภัยเดี๋ยวลุงสำรวยเขามีรางวัลให้เหรอ
ตบรางวัลให้เลย
ลุงสำรวยเนี่ยนะ
เขาใจดีเขารักหลานคนนี้มากเลยลุงสำรวยเนี่ย
อายุเท่าไหร่
อ้าวหมอตำแยก็ต้อง70ขึ้นสิ
หน้าตาเรา
งอมงอม
ท่าทางอ่ะ
เอาแก่ๆตามอายุ
คนมีอายุ
ใช่
หมอตำแย
เสียงสั่นๆเครือๆปากเบี้ยวๆหน่อย
เอางี้
ทำไง
เพื่อนลุงสำรวย นั่งอยู่ตรงไหนไม่รู้
ถ้าทำดีเดี๋ยวปรากฏตัวเองไม่ต้องกลัว
ก็ไม่รู้เวลาทศพลรับบทเป็นพ่ออุทัยเขาก็ได้ลืมลืมลืมอีเวลาหมอตำแยแสงเทียนมั่งลุงรวยอย่าให้อายเขานั้นลุงรวยนะ
นะทำให้ดีกันแล้วกัน
ชื่อรวยเนี่ย
ไม่ต้องกลัว
ยังไงยังไงก็ต้องรวย
รวยน้ำจิตรวยน้ำใจรวยเงินรวยทองรวยทุกสิ่งอย่าง
เราชมขนาดนี้แล้วลุงรวยต้องมาแล้วล่ะ
<laughs>
แต่ยังมองไม่เห็นว่าลุงรวยนั่งอยู่ตรงไหนเลยเนี่ย
อ้าว ฉันจะขานเรียกก่อนกันแล้วกัน
เดี๋ยวฉันจะเป็นหมอตำแยให้
ถ้าทำดีไม่ต้องกลัวเดี๋ยวลุงรวยปรากฏตัว
โอ้โหปรากฏตัวเลยเหรอ นี่แกไปแอบอยู่ตรงไหนเนี่ย
<laughs> ฉันเดินทางมาถึงฉันจะขานเรียกแล้วนะ
เป็นให้
ยายเทียนจ๋ายายแสงเทียน
นั่นเสียงใครว่าวองเวียกได้
เออนะเดี๋ยวปรากฏตัวฉันมาเองวันเนี้ย
เอาอย่างนี้เลยไหมล่ะ ไอ้ฉันเองนั่นมันใครกันแล้ว
ลุงรวยกับทศพล
มีธุระอะไรเราพ่อคุณ
โอ้คุณแม่เขานอนปวดท้องเขาจ้างฉันมาตามยายไปทำคลอดนะสิเนี่ย
คลอดไข่กันแล้ว
อ้าวแม่สายสุวินเนี่ยพออุทัยเขามาตามฉันเนี่ยให้ฉันมาทำตามยายไปทำคลอดนะสิ
ที่ไหน
เอ้าปากช่อง
เอารถอะไรมารับยาย
สีม่วงก็ต้องรถเก๋งแล้ว รถเก๋งรถเก๋ง
ไม่ ดีแต่เป็นเหมือนเมื่อวานมอเตอร์ไซค์อะไรไป
ไม่ต้องกลัววันนี้รถเก๋งมาอย่างดีเลยป้ายแดงด้วยนี่
เนอะ จริงอะเนอะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงแล้วเนี่ย
ถามหน่อยสิ
เป็นไง
ใครให้มารับแล้ว
อาปุ้ยอาแหม่ม
เขาให้มารับยาย
จ้า
อีเวลามานี่เอารถเก๋งมารับ
ใช่ติ
อีเวลาขากลับอย่าทิ้งอย่าขว้างยายเนอะ
ว้ายเขาไปรับไปส่งไม่ต้องกลัวหรอก
เอาแต่อย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวยายไปทำให้ก็แล้วกัน
ลุงรวยใกล้จะปรากฏตัวแล้วเอาให้แก่กว่านี้หน่อย
โอ้ นี่
นะ
ยังไม่มาเลย
ยังให้ยายไปถึงบ้านเดี๋ยวเขามาถึงเลย
เอองงชะเฮงเอยเอาเอองงละชะเฮงเอยเฮ เอาดีใจเสือล้นก็เพราะว่าทศพลเป็นคนมารับยายนะรอยายหน่อยนะและยายเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวยายจะรีบไป
ไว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 
และจัดละแจงแล้วแต่งตัวและนุ่งผ้าชามัวและใส่กางเกงลีวาย
ไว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 
และยายถามหน่อยสิมารับยายวันนี้เอ็งมารถเนี่ยก็อะไร
มารถเก๋ง ว่าอย่างดีอามุอาปุยใจดีเขามอบให้
เหรอ เวลามาเอาเก่งมารับเอ๊ะเรามาคนละคณะกันหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว
เวลามาเอารถเก๋งมารับและแต่อีตอนนาคากลับเราเปลี่ยนเป็นเบนซ์ได้ไหม ฮะ
สบายสบายไม่ต้องกลัว
อยากจะเอาไปโชว์อยากจะเอาไปอวดเขามั่งไงแก
เฮ้ไปให้ดีทำให้คลอดให้รอดปลอดภัย
ยายถามอีกสักทียังหาว่ายายเศร้าซี และกวนใจ และทำคลอดวันนี้ให้ยายไปฟรีหรือว่ามีเอาไว้ให้
ไม่ต้องกลัวแล้วว่ายายจ๋าลุงสำรวยมาแล้วสบายใจ
เอาลุงสำรวยอีกแล้วเลย เฮ้อละแกนั่งละอยู่ตรงไหน
และขยับมาแล้วแล้วก็มาแล้วแล้วส่งเสียงเจือยแจ้วมาแล้วโน่นไง
ลุงสำรวยมาแล้วเหรอ คือแกเป็นคนใจใหญ่
เออน่า
เรียกแล้วตั้งหลายนานทำไมไม่เป็นแบงค์พันเอามาให้เอามาให้
โอ้แบงค์500แล้วก็สีม่วงโอ้ย
โอ้ยเป็นไง
หดห่วงแล้วว่าหมดใหญ่
ไอตัวยายนะมันไม่สำคัญแต่ว่าคุณตาทางบ้านเขาคอยจะว่ายาย
ว่ายังไง
ไปทำคลอดแล้วไม่ได้กระตังอีข่าวหน้าเขาหลังแล้วเขาไม่ให้ยายไป
นะที่นี่ได้แล้วว่าได้แน่พี่น้องพ่อแม่ต่างมีน้ำใจ
ขอบคุณนะทุกคนเลยนะขอบคุณก็นะจ๊ะที่เอารางวัลก็มาให
อย่างนั้นอย่างนั้น
้ ได้แล้วละไม่ช้าทีเอาทศพลใจดีเราหนอรีบไป
ไปเหอะยายอย่าช้าอย่าเลยสงสารเนี่ยคุณแม่ สายสุวินนี่จะคลอดมีคลอดแล9 เดือนเท่านี้แล้ว
พายายไปไวๆก็แล้วกัน โอ้ย ไม่นึกว่าคนที่นี่นะเขาจะใจดี นี่ถ้ารู้ว่ามาที่นี่มีแต่แบงค์500ยายมาทำตั้งแต่เมื่อวานแล้ววะเนี่ย
ถึงแล้วจะยายจ๋าถึงบ้านแล้ว
ฮะ
เป็นไงมั่งล่ะคุณแม่สายสุวินคลอดยากหรือง่ายดูดี
เอา ไหนใครกันแล้วที่ปวดท้อง
นี่ไงจ๊ะ
ปวดนานหรือยังแล้วแม่คน
ปวดนานแล้ว
ปล่อยทำไมต้องนานแล้วเนี่ย
ก็แหมจะคลอดมีคลอดแล
ลูกคนที่เท่าไหร่
ที่สอง
คลอดง่ายไว้แล้วคนเนี้ย
ก็บอกแล้วว่าพาออก เอ๊ะยายนี่ไม่น่าถาม
ก็รู้ว่า
พาออกก็ง่าย
ผ่าออกหรอกเลย
ง่ายอะตี
เปลี่ยนจากผ่าวันนี้มาทำแบบโบราณ
มึงก็แล้วแต่ยายเลยทำ
เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าคลอดง่ายอะเนอะ
เป็นไงเอ้า
ยายบายบายกลับก่อนก็แล้วกัน
เขาทำง่ายๆเดี๋ยวให้ตังกลับบ้านเหมือนเดิม
เอ๊ะ ทำแบบนี้อะเนอะ
แสดงให้สุดฝีมือ
ฝ่ายด็อกเตอร์ตำแยแก่งามเงออากินเอามาเข้าปากคันเลอะให้หน้าเรื่อมใส แกหยิบเอาขามาแกคิดว่าท่อนฟืนแล้วไล่ให้คนอื่นเนี่ยก็ไปติดนะไฟให้ยายแกชำนาญเนี่ยก็ได้การเอาในเมื่อมันจะขี้เหร่แล้วให้มันเยอะๆไปเลยก็แล้วกัน
ว่าไปให้เต็มที่
ให้ยายแกชำนาญนะก็ได้การทำคลอดทำแล้วก็รอดหมดนะก็ทุกข์กันหลายเรื่องเอาลูกออกนี่สบายเราแต่ถ้าเอาละลูกเข้าอย่าให้ทำก็ไม่ไหวจะให้คลอดคล่องน้ำมันก็ต้องบูชาละหยิบผ่านมากมาแล้วเอากำนนใส่ และดอกไม้ธูปเทียนเมียนอย่างเดิมนะค่าครูนะจะเพิ่มกันแล้วก็ได้ละเหรียญ10ละยี่ละ10ละยาได้หยิบละกันเข้ามาละแบงค์พันเดียวกว่าเสียสดใจ
รวมไปแล้วยายก็มีลุงให้แล้ว
จะทำคลอดไม่มีค่ากำนนแล้วมันจะเป็นน้ำมนต์ได้ก็ยังไง
อย่างนั้นอย่างนั้น
นี่ ค่าน้ำมนต์ไอ้มันไม่มีเอ๊ะค่ากำนนนี่ของยายไม่มีจะมีใครใจดีช่วยยายได้ไหม
โอ้แล้วว่ายายจ๋าละอย่านั่งกลิ้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
ประเดี๋ยวพี่หมิวแล้วก็จัดให้
เหลือ
<laughs> พี่หมิว
พี่หมิว เป็นพี่ของนาค
จ้า
พี่หมิวอย่าได้จากหนีไปไหน ค่ากำนนไม่เท่าไหร่นะ
เพราะ
พี่หมิวฉันจะนั่งอยู่ตรงไหน
ค่ากำนน 6 บาทเองจ้า
พี่หมิว พี่หมิวนี่ พี่หมิวพี่หมิวสมากิ้ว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 มาไม่ไหว อุ้ยก่อนเร็วนี่มันจะไปยังไงก็ไม่รู้ว่าจะบอกคุณเลย
ก่อนมิวก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้พี่มิว
เอ้า มาแล้วละพี่สาวคนสวย
น่ะกำลังเดินลิ้วมาแล้วไง
โอ้ย
ฮะได้มาแล้วละต้อง500แล้วนี่ก็ไม่น้อยละเลยใช่ไหมนะพอได้มาแล้วรีบจัดยาและจัดยกจัด
นี่ ได้ เอาไหม ย
ยาละกันยกใหญ่เอ้า
าหม้อยาเม็ดละเครื่องเทศเครื่องไทยก็อีกทั้งยาก็ใบไม้
โอ้โหเฮ
ก็มากไม่ยาลุยาถ่ายน้อยยายไม่หลายขนานยากินแก้การนะแก้ปัดทวีแก้เมินนะแก้เมากินเข้าแล้วหายดียาเม็ดมากเมีย ยาหมอมากไม้ เนื้อ
ปวดท้องร้องครางร้องครางแทบวางวายแทบจะทนไม่ ไหว เสียแล้ว โอ้ย
เป็นยังไงล่ะแม่คุณ
ยายจ๋าช่วยฉันทีนะยาย
ไม่เป็นไรรับพี่หมิวเขาให้ค่ากำนนมาแล้วเดี๋ยวทำน้ำมนต์ปั๊บคลอดเลยก็แล้วกัน
โอ้ ย โอ้ ย
ทนเอาหน่อยแม่คุณ
เอ ยจะมีไหม ใครนะ จะมาช่วยแม่นี้ คงจะวายชีวี
เป็นยังไง ทนเอานิดหนึ่ง
เสียแน่นอน โอ้ย
ปกติ มันต้องคลอดแล้วนะเนี่ย
ทำไมไม่คลอดแล้วยาย
มันยังติดยังขัดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอ้ย เอ้ยโอ้ยายจ้า ยายจ้า
ฮะ
ยายจ้า อย่าตัดร้อนปวดไม่ผ่อน
สงสาร
เลยลูกยา
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ครา ระทม
นี่
โอ้ย
ทนเอาหน่อย
จะไม่ไหวอยู่แล้วยา
มันเป็นธรรมดา
ย
เดี๋ยวรอยายไหวครูอีกแป๊บเดียวก็คงจะคลอดแล้วละ ทนเอาอีกนิดนึงนะแม่คุณเนอะ ฝ่ายหมอตำแย แก ไม่ช้า พอได้กำนอนติดเข้ามา แกก็ไม่ช้าเร็วรี แต่พอบอกครูเสร็จสับเนื้อทารก ก็กลับหัวลองเนื้อ จึงจะคลอดได้ตามประสงค์ นี่ตามคำบ่งบอกชิง พอได้เลิกงามยามปลอดพอได้เลิกงามยามปลอดทารกหรือก็คลอดทันท
หลานทนไม่ไหวแล้วยาย
ี อึบ อึบ
โอ๊ย
อึบ
คลอดออกมาแล้วเป็นผู้ชายงามโสภา สร้างความปลาบปลื้มปิติยินดีให้กับบิดามารดาปู่ย่าตายายเป็นยิ่งนักเป็นเด็กที่เกิดมาบริบูรณ์สมบูรณ์เกิดมาค้ำมาคูณครอบครัวให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ลั่นคอขึ้นสามทีอุทัยรัตน์เสียงดีโหยสามลา
โอ้ย โอ้ ย โอ้ ย
คลอดออกมาแล้วเป็นผู้ชายงามโสภา ญาติพี่น้องแห่โหมร่วมมนาโห่ร้องคือก้องเรื่องชัย เป็นผู้ชายสมใจพ่อสมใจแม่
คลอดออกมาแล้วเป็นผู้ชายงามโสภา ฝ่ายยายหมอตำแยแกก็ไม่มัวรอช้า ถ้าเกิดเดี๋ยวทำไม่ดีจะแพ้หมอโรงพยาบาลเขา
โอ้จ้ะจ้ะแสดงให้สุดฝีมือ
ตัดสายสะดงสายสะดือเรียบเสร็จจับเรียบร้อย
เออ
อมเอากุมารนะมาชำระร่างกายให้สิ้นลาคือข้าวเอาเป่าห่มมาปิดนะลมเบากลัวว่าเจ้ากุมารน้อยๆจะหนาวสวงในแล้วจึงสอดสัมผัสถัดทั้งสองนักขึ้นประสานอมเอากุมารนะมาใส่กระดงหล่อนหล่อนกันสามหนว่า3 วันนะเป็นลูกเศรษฐี4 วันนะมาเป็นลูกคนลูกของใครกันเล่าหนาจงมารับเอาไปฝ่ายปู่ย่าตายายหรือแกก็ไม่มัวรอช้าพลางเรียกมิ่งชิงขวัญว่าขวัญเอ้ยจงมาอยู่กันเนื้อกับตัวโตไปเจ้าจะได้เป็นเจ้าคนนายคนบวชทดแทนบุญคุณของบิดรมารดาปู่ย่าตายายนะสืบต่อไป
วันนี้ต้องขอบพระคุณยายหมอตำแยนี่ทำคลอดให้รอดปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ไม่ต้องมาขอบอกขอบใจอะไรยายหรอก นี่
เออจ้ะ
เห็นแกยาตุลก็พ่อไทยเขาก็เลยมาทำให้
อ๋ออย่างนั้นเลย
ก็รักกันนะ
จ้า
เนี่ยจะไม่มานี่เสียคนเลยนะเนี่ย
เห็นได้ยายนกขมิ้นด้วยเนาะ
นี่
เออ
ว่าแต่ว่าได้หลานชายลูกชาย
ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเลย
แม่ก็ดีใจ
พ่อก็ปลื้มใจ
ย่ายายไปไงแล้ว
โอ้ยยิ้มแก้มเปะเชีย
ฝีมือใคร
วันนี้เหรอ
อะยังงั้นนะเจ๊
ก็ทำคลอดโดยยายแสงเทียนน่ะสิ
ก็นั่นนะเจ๊จะไปเอาหมอโรงพยาบาลแล้วก็ยังมาไม่ถึงอันนี้
โอ้ยัง
อิชบุญ ว่างพอดี
จ้า
นี่
เออ
บอกพ่ออุทัยด้วยเนอะ
ทำไมอ่ะ
หมดหน้าที่ของยายแล้ว
อ๋อจ้าจ้า
ขอตัวกลับก่อนเนอะ
โชคดีจ้ายาย
ฮะ
ฮะอะไร
<laughs> ไอ้เรื่องมันโจกดงโจกดีอะไรบอกคน
อะไร เอาก็เห็นว่าจะกราบ
ก็เอาไปไงเราเนี่ย
เอาฝีมือสูสีก็หมอโรงพยาบาล
จำมัมจำเก๋หน้าตาน่ารักเลยเจ้า
จิ้มลิ้มเชียว
แม่ก็ดีใจ
ลูกก็ปลอดภัย
ใครๆก็พากันดีอกดีใจ
ดีใจไปด้วย
บอกเขาดังๆว่าฝีมือใคร
เอาทำคลอดเลยยายแสงเทียนสิวันเนี้ย
ก็นั่นนะเดี๋ยวจะไปเอาหมอโรงพยาบาลแล้วก็บอกแล้วว่ายังมาไม่ถึง
ยังไม่ถึงหรอก
นี่
ฮะ
ค่อยๆกระซิบ
เรื่องอะไรกัน
บอกพ่ออุทัยเขาว่ามันหมดหน้าที่ของยายแล้ว
อ๋อจ้ะ
บอกเขาด้วยเนอะ
บอกเขา
หมดหน้าที่ของยายแล้ว
จะกลับไง
นี่มันหมดจริงๆเลยเนี่ย
อ๋อจ้ะรู้
กลับก่อนเนอะ
ฮะ
กลับก่อนเนอะ
ไปไหนก็ไปเฮ้อ
เอา นี่เคยได้ยินคำโบราณไหมเล่า
คำไหนกะ
หมูไปไก่มา พริกบ้านเหนือเกลือบ้านใต้
ยายนี่พูดวนๆ
ไม่ใช่ว่าจะรอบเดียวแล้วหมดที่ไหนแล้วบอกคน้
โอ ยดูสินะพูดถ้าพ่ออยู่ไม่ได้จะต้องเอาตังค์มาให้เลยเนี่ย
เอาทำไมสีมันเปลี่ยนไปอย่างนั้นแล้วบอกคน
แต่ว่าหลายใบหลายใบ
ฮะเอา
หลายใบ
ยิงเลย
เออหลายใบ
นะ ขอยายดูหน่อยบอกคน
<laughs>
ถ้าไปอยู่ตรงนู้นแล้วคนเป็นหัวหน้าเนี่ยอมทุกคนเนี่ย หลายใบเด้อ
หลายใบ
ขอให้มีความสุขขอให้มีความเจริญ
จ้า
จะนึกจะคิดอะไรก็ขอให้ได้อะไร จะนึกจะคิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งไหน ยายไม่รู้ว่าพ่อเขานึกสิ่งไหนยายเลยไม่รู้จะให้อะไร
ให้พรท่านไปให้พร
เอาไงเนอะ
จ้า
ปวดแขนปวดขาปวดคอ
เออ
จะมีใครสมทบอีกไหมจะได้ให้สักทีเดียว
ให้ไปเลยให้ไปก่อน
ปวดเอวปวดหูปวดหัว
จ้า
สารพัดโรคที่มีอยู่ในตัวเนี่ยขอให้หายไป
หายไปทุกคนเนี่ยเหรอ
เฉพาะคนที่เอากระตังมาให้ยาย
ที่ไม่ให้อ่ะ
ฮะ
ที่ไม่ให้
อยากหายใช่ไหมล่ะ
ก็ต้องหายทุกคนให้ก็หายทุกคน
จะไปยากอะไรแล้ว
มีอะไรมาอีกอ่ะ
นั่งนานเมื่อยใช่ไหมเล่าเนี่ยเริ่มขยับแล้วเริ่มขยับแล้ว
จ้า เออ เออเออ
มันเมื่อย